ครับใช่พี่เล็กทริปล่าสุดเป็นเป็นที่ไหนนะฮะที่ไหนภูเก็ตครับผมอ๋อครั้งี้ไม่ได้ต่างประเทศอยู่ไทยเลยใช่เพราะว่าด้วยด้วยวันว่างน้องกองกองละครน้องเขาถ่ายกันก็เลยแบบได้ไปที่มีเวลาไม่เยอะก็เลยเลือกไปในประเทศแต่ก็เป็เที่ยวการใช่ครก็มีได้็แว่าผมกลับมกลับมาตัองด้วยใช่เจอขึ้นเป็นไข้หวัดใหญ่กลับมาครับคือน่าจะน่าจะติดที่กรุงเทพนี่แหละไม่วันที่ไหน ก็น้องก็ไปไปสามวันน่ะป่วยสองวันก็คือโยมไม่แต่นู่นเลยใช่ก็คือแค่ได้เที่ยวนิดนิดหน่อยๆครับนี่เปนเที่ยวไปสนุกกันก็น้องก็นอนทั้งวันแล้วดูแลยังไงพยาบาลพยาบาลดูแลยังไงก็โทรเรียกรถพยาบาลไม่ใช่โทรเรียกโทรเรียกพนักงานขอยานู่นนี่แล้วอาการน้องเป็นยังไงใกล้ต้ก็ก็ไข้หวัดใหญ่ครับเป็นสายพันเอบางท่านจะไม่ผิดก็ค่อนข้างค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ ก็กินยาอยู่นี่ก็กินยานอนเยอะอะไรเงี้ยกลับมากลับมาก็พอกลับไปกรุงเทพมันเหมือนเป็นวันที่สองที่สามของการป่วยแล้วอะ่ะกลับมากรุงเทพก็หนักทีนี้ก็เลยแอดมินเลยเราสังเกตการกลับมาตอนรือว่าเยอะไหมคือตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่รุนแรงตอนแรกก็คิดว่าแบบเพราะว่าเพราะว่าเราแบบ มันอยู่ที่พักนะฮะอยู่โรงแรมมันมีมันห้องแอร์แล้วก็ออกไปเล่นทะเลออกไปออกไปตากแดดอะไรน่ก็เลยนึกว่าเป็นแบบหรือว่าไข้แดดปกติอะไรนี้แต่ว่าสุดท้ายกลับมาเช็คอาบคายวยแล้วแล้วเราติดจากโรงแรมไหมไม่ติดโรงมมันไม่เป็นไรเลยใช่ แล้วตอนนั้นคือเขาไม่โกเหมือนนะแบบนอยนะแบบมาเที่ยวด้วยกันแต่แบบแต่มาป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่โกรธเนาะเขาก็แบบเออขอโทษนะที่ป่วยซึ่งไม่ต้องขอโทษมัน,ม,นมันไม่ไม่ได้อยากป่วยอยู่แล้วแต่ก,ก็ก็ดีครับผมก็เป็นการท่องเที่ยวแบบแบบใหม่บบใหม่ดูแต่โรงแรมนอนอย่างเดียว <c oughs> <c oughs> แล้วเกพอเขากลับมาเราพาน้องไปเอ็ดมือเตือว่ามีไปเยี่ยมพอดีเล็กมีงานเล็กมีงานก็เลยแม่แม่พาน้องไปเองครับผมแล้วพอเราเสร็จก็รีบไปตอนนี้หายแล้วหายแล้วหายแล้วดีดาแล้วกำลังใจดี ดีครับผมดีมากจะใครนะเพื่อนเพื่อนครอบครัวแล้วก็ผู้ร่วมเพื่อนร่วมงานทั้งหลายไม่มีจากเราเลยอะไรมันม่าอยู่แล้วป่ะก็ไปทะเลเนาะจะใส่เสื้อกันหนาวเล่นน้ำเหรออันนี้ตอนนี้คือพร้อมแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนนี้เราบอกเราไม่อยากชูเยอะเพราะว่าแบบหรือว่าพร้อมแล้วหุ่นพร้อมแล้วคุณผู้ชม การลงรูป <One> อ <input> ่ะมันแต่งได้ไงอ่าแอปพลิเคชันอ๋อมีวิดีโอด้วยก็แต่งรูปก่อนแต่งรูปก่อนมันก็มีบ้างแต่ว่าเราก็มีบ้างเหมือนกันใส่ทิ้งแต่งอะฮะหรืออะไรใส่ไม่เป็นสอนหน่อยเคยใส่เหรอใส่เออแล้วรูปเป็นยังไงรูปออกมาหัวแบบเข้าใจไหมหรือเขาแซวเราแม่ล้มลุกก็ไม่ได้แซวครับผมกับน้องเป็นคนถ่ายให้ก็ ก็มันรูปธรรมดาไม่ได้มีอะไรหูหวาขนาดนั้นไม่ได้เซ็กซี่เลาไม่ได้เซ็กซี่แล้วของโบล่ะนอนอย่างเดียวมีรูป่อนอ๋าแล้วไม่มีน้องไม่ได้ออกมาถ่ายรูปหรอเก็มีบ้างครับมีบ้างแต่ยังไม่ได้ลงน้องน้องยังไม่ได้ลงเลยไม่ช่วยนานไม่ช่วยนานครับทีนี้ไม่มีทีนี้ไม่มีทำไมเราห้ามไม่ได้ห้ามแต่ว่าน้องแทบไม่ได้ว่ายเลยมั้งน้องโยมป่วยใช่ใช่แฟนที่จะไปแก้ตัวไหมคะ ไไก็มีก็มีคิดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเราเราด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากเที่ยวแล้วอะคือไม่ได้ไม่ทํางานนะครับผมยังรับงานอยู่นะครับผมบแต่ว่ามีเวลาว่างเราก็อยากไปเที่ยวอ,อยากพาอยากพาทั้งน้องไปเที่ยวอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวบ่อยๆแล้วเว<อ> yani. ลาว่างที่มีแต่ว่าน้องก็ด้วยความที่ตอนนี้น้องคือคอตมากงานเยอะมากก็เลยจะหาหาคิวหาอะไรไปเที่ยวที่มันตรงยันต ร้นอนมากเาเนี่ยไฟแรงกันนะมันถึงมันถึงไวอ่ะด้วยเราโดนเราต้องไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมันจะเรียกว่าถึงไวก็ไม่ใช่หรอกไม่เราก็แค่เราก็แค่แบบเออเวลาว่างจากก่อนหน้านี้เวลาว่างเราอาจจะไปทำอย่างอื่นแต่ว่าตอนนี้ก็แบบคิดถึงการการใช้ชีวิตมากขึ้นมากกว่าเราตั้งเป้าไหมเรียกว่าแบบเดือนนี้ต้องขีดคงหรือว่าสามเดือนครับต้องเป้า้งเป้าไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าน้องอย่างที่บอกว่าน้องค่อนข้างยุ่ง อะไรเงี้ยอย่างไต้หวันที่ผ่านมาไปมาเดือนที่แล้วก็น้องก็ไม่ได้ไปก็่เาพาเขาแม่ไปที่ก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่างตกแต่งใช่ใช่ใช่ยังคู่ก็ยังไม่เห็นเขาติดต่อเยอะเท่าไหรนนะช่วงนี้นั่นสิครับไม่ติดต่อกันมาหรอเออจะวันท้ายแล้วที่เล็กบอกกัาลูกค้าไปเออยินดีนะครับผมยินดีมากๆว่า14กุมภาพันธ์ว่างอยู่ทั้งคู่แจ้งเขาทราบไปเลยครับผมฝากด้วยครับแล้วโบว่างไหมว่างว่างทั้คู่ตอนนี้ให้เขาดีเช็คกันเพราะว่าจะจองร้านอาหารอยู่ถ้าเกิดไม่ ถ้าเกิดไม่ติดต่อมาเนีจองร้านแล้วนะครับอ่าแล้วใหคุณเราจองร้านไปแล้วแล้วเขาติดต่อมาคันเซิร์ร้านสิครับผมนี่คนทำรายการอีกแล้วทำงานก่อนทำงานก่อนช่วงสร้างเรื่องสร้างตัวเดี๋ยวพี่เลมเบกปีนี้มีละครไหมฮะของช่องมีครับผมจะกำลังจะออนแอร์แล้วมีนานีชื่อลมเล่นไฟครับผมลมเล่นไฟมีนานีเล่นที่เล่นกับพี่เชอรี่กับอแมนด้าครับมีสายเลือดครับเออมีมีถ่ายอยู่เรื่องนึงก็ได้ออนปีนี้เหมือนกันครับเรื่องสายรักสายเลือดแต่ว่า18มกราคมนี้ครับผมช้น้ำทาวเฉช่าที่วงการอยู